ขอน้อมกราบนมัสการพระอาจารย์ธีร พระไร้นาม กราบสวัสดีท่านอาจารย์ทุกท่าน พี่น้องในกลุ่มปัญญาวิมุตติ และทุกๆท่านที่รับฟังค่ะ ข้าพเจ้าชื่อพรพรรณผลประเสริฐ ยอมให้ใช้ชื่อรูปเสียง และข้อมูลที่จำเป็น เพื่อทำสื่อของกลุ่มปัญญาวิมุตติ เผยแพร่ธรรมะให้เป็นประโยชน์ต่อคนฟัง สามารถเผยแพร่ได้เป็นสาธารณะทุกช่องทาง และใช้ได้ตลอดไป ข้อมูลที่ให้เป็นมุมมองส่วนตัวจากประสบการณ์ ก่อนมาฟังธรรมะพระอาจารย์นะคะ ขอเล่าย้อนไปตั้งแต่สมัยเด็ก เกิดในครอบครัวที่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งรุนแรงกันอยู่บ่อยๆ แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยร้องไห้เสียใจมากทุกครั้ง เกิดความทุกข์นะคะ ตั้งแต่เด็ก จนคิดว่าคนเราเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร แต่ชีวิตก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะคะ มีความสุขมีความทุกข์ จนถึงวัยทำงาน ก็มานั่งทบทวนตัวเองอะค่ะ ก็พบว่ายังมีแต่ความไม่สมหวังไม่สมอยาก แล้วก็มีความทุกข์เป็นส่วนมากในชีวิต ทั้งในเรื่องครอบครัว คนรักแล้วก็เพื่อนฝูง จึงเริ่มมาอ่านหนังสือธรรมะ ฟังธรรมะนะคะ เพื่อหาการพ้นทุกข์ แล้วก็มีการไปปฏิบัติธรรมในวัดในสำนักต่างๆ โดยการสวดมนต์ นั่งสมาธิ เดินจงกรมอยู่เป็นสิบปี และท้ายๆก็มีการปฏิบัติดูจิต แล้วก็ฝึกเห็นอนัตตา ก็ทราบด้วยตัวเองว่าจิตใจก็มีการพัฒนาขึ้นมาบ้างนะคะ แต่ก็ยังไม่จบ แล้วก็ไม่ทราบว่าจะทำอย่างไรต่อ จนวันหนึ่งเนี่ยได้มาพบกับธรรมะของพระอาจารย์จากการที่แม่มาเล่าให้ฟังว่า ได้ฟังธรรมะของท่านจากแอปแดงเป็นประจำ จึงลองนั่งฟังดู แค่เทปแรกนะคะ ก็ทราบเลยว่าได้รับธรรมะที่ลึกซึ้งถูกต้อง ก็ได้ฟังธรรมะของพระอาจารย์เวลาว่างและก่อนนอนเรื่อยมาประมาณแปดวัน ได้เกิดพุทธภาวะขึ้น สะอื้นร้องไห้และว่างโล่งจากคลิปหนึ่งสี่เจ็ด ในแอปแดง ซึ่งตอนนั้นยังไม่เข้าใจสภาวะธรรมอย่างชัดเจน แต่ต่อมาก็ได้องค์ปัญญาจากการที่มาฟังธรรมะพระอาจารย์หลายๆเทป แล้วก็เข้าห้องเรียนในกลุ่มปัญญาวิมุตติ จนได้เห็นว่าจิตเดิมแท้ที่บริสุทธิ์เนี่ย จิตสังขารแล้วก็ร่างกายแยกออกจากกันอย่างเป็นธรรมชาติ มีทุกอย่างแต่ไม่มีเราในนั้น หมดความยึดถือในนามธรรม รูปธรรม ซึ่งไม่ใช่ของเราตั้งแต่ต้น ขอนอบน้อมกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ธีระ และท่านอาจารย์ในกลุ่มปัญญาวิมุตติ ที่ได้เมตตา เติมองค์ปัญญาให้สมบูรณ์ ให้รู้รอบจนหมดความสงสัย หมดความไม่รู้ หมดความเห็นผิดทั้งหลาย ได้เข้าใจกายและจิตนี้ว่าเป็นธรรมชาติ ไม่ยึดติด ไม่มีความทุกข์กับสิ่งใดๆ ในเวลาที่เหลือนี้แล้วก็กายนี้นะคะ ขอได้เป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่พระสัทธรรมให้ทุกดวงจิต ได้พ้นจากวัฏฏะ และธำรงพระศาสนาไว้ตราบนานเท่านาน สุดท้ายในโอกาสนี้ขอเชิญชวนทุกท่านผู้ที่อยากพ้นจากวัฏฏะ มารับฟังธรรมะแท้ของพระอาจารย์ในช่องทางแอปฟ้า ชื่อช่องพ้นทุกข์ได้เพราะรู้ แอปแดง ช่องพ้นทุกข์ได้เพราะรู้ เป็นภาษากลาง ภาษาอีสาน ภาษาอังกฤษ และช่องจิตอิสระ ตอตอ ชื่อช่องธีร พระไร้นาม และช่องการติดต่อกลุ่มไลน์ แอดปัญญาเก้า ไม่มีค่าสมัคร ไม่มีการเรี่ยรายเงินใดๆ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังค่ะ